ทำนายดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน ต้องบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภนะคะ มีเรื่องเยอะแยะมากมายประดังประเดกันเข้ามาในเดือนเดียวค่ะ ทั้งการเงินการงานและก็ความรักนะคะ อยู่ในบรรยากาศที่ค่อนข้างมาคุมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามอาจารย์ได้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภค่ะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ อาจารย์จะทำนายดวงทั้งไพ่ทาโร่เลขศาสตร์รหัสลับไคโร และพลังหินทำนายให้กับคุณนะคะ มาติดตามกันได้เลยค่ะ เราจะเริ่มกันที่การงานนะคะ ไพ่ห้าใบสำหรับการงานของชาวราศีพฤษภนะคะ คือต้องบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภ การงานของคุณในช่วงนี้ค่ะ เป็นการงานแบบเอ่อขายผ้าเอาหน้ารอดนะคะ คือทำพอให้มันเสร็จเสร็จไปนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ งานไม่หนักมากเท่าไหร่ แต่ภาระรับผิดชอบน่ะ มันค่อนข้างเยอะ มันเป็นงานที่ต้องทำให้เสร็จ เสร็จแล้วเดี๋ยวมีงานใหม่ๆตามมาอีกแล้วนะคะ ตลอดทั้งเดือนนี้ ยุ่งวุ่นวาย จริงๆอ่ะถ้าไม่เอ่อไปเสียอารมณ์เยอะกับว่าคนนั้นโยนงานมาให้คนนี้โยนงานมาให้นะคะ คุณสามารถจัดการมันได้หมดเลยค่ะ แล้วแถมนะคะ คนที่ยังอยากได้งานพิเศษทำต่อ ยังมีโอกาสมีงานจ้างพิเศษขึ้นมาได้ด้วยค่ะนะคะ ยิ่งขยันมากเท่าไหร่ในช่วงนี้ค่ะ จะได้ทั้งงานที่ดีและเงินที่เยอะตามมาด้วยนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจการค้า ทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นเจ้าของธุรกิจเอง ทั้งเล็กและใหญ่ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า ให้เดินตามมันไป ธุรกิจของคุณยังไม่มีการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ มันเดินไปถึงไหน เดินตามมันไป ทำเหมือนเดิมไปก่อนค่ะนะคะ ยังไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะว่ามันจะเอ่อได้อะไรเท่าไหร่ หรือว่าอยากจะลงทุนใหม่ๆ อยากทำธุรกิจเพิ่ม ช่วงนี้ยังก่อนจะดีกว่านะคะ ไม่อย่างนั้นจะมีโอกาสที่จะแป๊กได้ การลงทุนลงเงินไปแล้วเนี่ยอาจจะยังไปไม่ถึงไหนนะคะ มีความวุ่นวายในเรื่องของการงานพอสมควร ส่วนคนที่อยากจะหางานใหม่ๆ หรือไปสมัครงานใหม่เอาไว้ อยากรู้ว่ามันจะได้ไหม เดือนมิถุนายนนี้ไม่ค่อยเหมาะกับชาวราศีพฤษภเท่าไหร่ค่ะ อาจจะมีคนมองข้ามคุณไปนะคะดังนั้นเนี่ย หาช่องทางโอกาสหรือว่าเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนแต่ไม่ต้องไปสมัครหรือแม้กระทั่งการสอบแข่งขันใดๆก็ตามเนี่ยค่ะมันมีโอกาสผิดหวังเศร้าหมองหรือมีโอกาสต้องรอคอยต้องใช้ระยะเวลารอคอยเนี่ยนานพอสมควรทีเดียวต้องพ้นเดือนมิถุนายนไปเลยอะค่ะ กว่าที่จะได้อะไรดีๆนะคะเดี๋ยว ขอไพ่ตัวเลขดูสักใบดีกว่านะคะ การงาน ไพ่ขึ้นพลังแห่งการเจรจาต่อรองนะคะเพราะฉะนั้นการงานของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ค่ะต้องใช้การเจรจาต่อรองให้เยอะๆพูดเยอะๆเจรจาเยอะๆพูดให้ได้ประโยชน์ข้างตัวเองนี่แหละจะดีที่สุดค่ะโดยปกติแล้ว บางคนน่ะไม่ค่อยกล้าเรียกร้องผลประโยชน์ให้ตัวเองนะคะแต่ชาวราศีพฤษภไพ่บอกว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องเรียกร้องผลประโยชน์ให้ตัวเองบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการเงินกันค่ะ การเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ เรียกได้ว่า ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะทำงานเยอะแล้วก็จะได้เงินทองผลประโยชน์ เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่ตัวเองทลงมือทำนั่นแหละนะคะแล้วก็มีเงินเก่าๆมีเงินที่เราอาจจะทำงานทิ้งเอาไว้นานแล้วค่ะหรือว่าลงทุนทิ้งเอาไว้นานแล้วแต่เพิ่งจะมาเก็บผลประโยชน์ได้ในช่วงนี้ก็จะมีเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะรวมถึงเงินที่ได้จากเงินเดือนประจำในช่วงนี้มันอาจจะไม่มีเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่าเงินก็ยังได้เต็มที่เหมือนเดิมจะไม่ถูกบริษัทลดขั้นเงินเดือนอะไรเด็ดขาดค่ะนะคะทีนี้มีโอกาสที่ชาวราศีพฤษภจะได้เงินมาจากคนใกล้ชิด คู่ครองคนรัก ญาติพี่น้องพ่อแม่หรือว่าคนที่สนิทกับเราอะค่ะให้เงินเรา ถือว่าเป็นให้โดยเสน่หาให้เพราะรักเราก็เป็นไปได้ด้วยนะคะแล้วช่วงนี้ค่ะ ถ้าอยากลงทุนลงเงินอะไรวางแผนให้ดีๆแล้วไปคุยกันกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคุณมีโอกาสที่จะมีนายทุนมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละเมตตาเอ็นดูแล้วก็สนับสนุนเงินทองของคุณมันอาจจะยังไม่เร็วๆนี้นะคะแต่ไปพูดก่อนได้เตรียมข้อมูลไปให้พร้อม คุณจะดีจะเด่นเรื่องข้อมูลเพราะฉะนั้นอยากได้เงินของใครเนี่ยเตรียมข้อมูลไปให้ดีๆว่า ทำแบบนี้แล้วสิบเดือนมันจะได้เท่าไหร่สิบปีจะได้เท่าไหร่นะคะถ้าทุกอย่างพร้อมเนี่ยรับรองได้เงินทุนสนับสนุนแน่นอนค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักนะคะ ความรักของชาวราศีพฤษภ ได้ไพ่ High Priestess ด้วยค่ะ High Priestess เนี่ยเป็นความรักแบบ เอ่อซับซ้อนซ่อนเร้นไม่เปิดเผยนะคะ ทีนี้ต้องบอกเลยว่าภาพรวมของความรักเนี่ยชาวราศีพฤษภนะคะจะวุ่นวายมากทีเดียวจะมีเรื่องยุ่งยุ่งเรื่องวุ่นวายทั้งความรัก ของคนในครอบครัวที่คุณจะต้องเข้าไปยุ่งบางทีญาติพี่น้องทะเลาะกันหรือว่าญาติพี่น้องในครอบครัวเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาเอ่อครอบครัวของเขาเองแต่คุณน่ะอาจจะต้องเข้าไปประสานรอยร้าวก็เป็นไปได้นะคะแต่ความรักส่วนตัวของคุณสำหรับคนมีคู่แล้วไม่ว่าจะเพิ่งจะเป็นคู่กันหรืออยู่กินกันมานานแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะคะระวังรักซ้ำซ้อนซ่อนเร้นไม่เปิดเผยมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้เป็นเรื่องลึกลับนะคะเรื่องเร้นลับเรื่องที่ซ้ำซ้อนกันอยู่จะเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องนานมาแล้วก็ได้แต่คุณเพิ่งมารู้ตัวในตอนนี้ค่ะ ส่วนคนที่รู้สึกว่าความรักของตัวเองไม่เติมเต็มอ่ะรู้สึกมันขาดไปเนี่ยนะคะในช่วงนี้ก็จะยังขาดอยู่อย่างนั้นนะจะยิ่งโหยหาบุคคลที่สาม จะยิ่งรู้สึกว่าอยากจะเติมเต็มความรักต้องหาคนอื่นมาเติมให้เต็มกับเราเนี่ยนะคะอันนี้มันนำไปสู่โอกาสที่คุณจะทำผิดศีลธรรมได้ง่ายๆด้วยนะคะดังนั้นต้อง ระวังใจระวังอารมณ์ตัวเองให้มากๆนะคะส่วนคนโสดค่ะจะได้สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจท่ามกลาง ผู้คนหมู่มากทั้งผู้หญิงผู้ชายอาจจะได้ไปงานเลี้ยงปาร์ตี้งานสังสรรค์กันนะคะและมันอาจจะนำไปสู่เรื่องของการ เริ่มต้นผูกสัมพันธ์รักเริ่มต้นคุยกับใครเอ่อมากหน้าหลายตาขึ้นมาก็ได้ในช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงดูใจทดลองเรียนรู้กันไปก่อนจะดีกว่าค่ะนะคะ ส่วนคนที่ยังอยู่ในวัยรุ่นวัยเรียนนะคะไพ่เตือนว่าในช่วงนี้ให้สนใจเรื่องของการงานหรือการทำมาหาเงินเรื่องพรสวรรค์ส่วนตัวของตัวเองจะดีกว่าอย่าไปทุ่มเทให้กับความรักเลยเพราะว่ามันยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นักนะคะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวราศีพฤษภ อาจารย์จะหยิบไพ่ให้สองใบ เรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวราศีพฤษภถ้าป่วยอยู่ถ้าป่วยหรือว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยค่ะต้องระวังให้มากๆเลยทีเดียวมันมีโอกาสที่โรคร้ายจะกำเริบหรือว่าอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลเอ่อปรึกษาหมอมีการเลือดลมเดินไม่ดีนะคะอาจจะมีเป็นลมกระทันหันมีเรื่องอะไรที่ต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันก็เป็นไปได้ด้วยนะคะดูแลตัวเองกินยาถ้ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วต้องกินยาควบคุมให้อยู่ในระดับปกตินะคะอย่าหลงลืมเป็นอันขาดค่ะ และคนที่ยังไม่มีโรคอะไรเลยนะคะคุณจะได้โรคใหม่ขึ้นมาในตอนนี้มีการเริ่มต้นที่จะ มีโรคประจำตัวแล้วแหละนะคะช่วงนี้ไพ่เตือนค่ะว่าถ้าเจ็บป่วยมีอาการอะไรผิดปกติอยู่เนี่ยแนะนำให้ไปตรวจแนะนำให้หาหมอนะคะอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นเรื่องหนักค่ะและที่สำคัญไปกว่านั้นคือถ้ามีญาติผู้ใหญ่โดยเฉพาะเป็นผู้ชายนะคะญาติผู้ใหญ่เป็นผู้ชายเช่นปู่ตาพ่อลุงหรือว่าเป็นพี่ชายนะคะหรือคู่ครองก็ได้ที่เราถือว่าเป็นคนที่เหนือกว่าเราเนี่ยนะคะมีโอกาสจะเจ็บป่วยผ่าตัดหรือเข้าโรงพยาบาลกระทันหันด้วยโรคบางอย่างได้ด้วยค่ะทำให้คุณตื่นเต้นตกใจนะคะอันนี้เตือนเอาไว้ก่อนและก็ควรจะชวนคนในครอบครัวค่ะไปทำบุญ ถวายสังฆทานโดยเฉพาะถวายสังฆทานยานะคะหรือ ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือแพทย์อะไรเหล่านี้ก็ได้นะคะมันจะช่วยทำให้หนักกลายเป็นเบาได้ค่ะ ต่อมาเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภมีไหมได้เดอะสตาร์เลยทีเดียวค่ะโชคลาภของชาวราศีพฤษภ ดีมากทั้งได้ชื่อเสียงทั้งได้เงินทองเพราะฉะนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้มาดูกันว่าแล้วควรจะเสี่ยงเลขอะไรนะคะ เอาละได้เลขแปดค่ะนะคะควรจะเสี่ยงเลขเจ็ดเลขแปดนะคะแล้วก็เลขคู่มิตรก็คือเลขหนึ่งเลขห้า หนึ่งห้าเจ็ดแปดเป็นคู่มิตรกับคุณเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวเลขที่จะสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เป็นมงคลที่ดีมากของคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะดู หยิบหินให้นะคะการเงินการงานความรัก สุขภาพแล้วก็โชคลาภค่ะ เอ่อหินก็ยังเป็นไปในทางเดียวกับไพ่นะคะโดยรวมต้องบอกเลยว่าการเงินกับการงานมันคู่กันนะคะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยส่วนในเรื่องของความรักค่ะบรรยากาศค่อนข้างมาคุพอสมควรเลยทีเดียวนะคะระวังอารมณ์ตัวเองหน่อยแล้วก็อย่าพูดจาในทางร้ายเช่นท้าเลิกเลิกกันเถอะหย่ากันเถอะเนี่ยนะคะอาจจะเป็นจริงก็ได้ค่ะสุขภาพ ก็ระมัดระวังเรื่องลมฟ้าอากาศเอาไว้ด้วยจะส่งผลกับสุขภาพนะคะและโชคลาภมีดีทีเดียวค่ะนะคะเอาละค่ะครบหมดแล้วทั้งเรื่อง การเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะติดตามอาจารย์ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ